ว
บ่อยากคิดไปแล้ว
อืม
บ่อยากได้ยินเสียงเว้า บ่ได้ยินเสียงจ่ม
เป็นอะไรอ้ายเพิ่นอ้ายอุดมเพิ่นโทรมาหาเจ้าแหละ
เพิ่นโทรหาแต่โทรหา
อ้าวเพิ่นได้เว้าหยังตื่มบ่เกี่ยวกับเรื่องสิมาออกพรรษานี่สิกล้าปรึกษาเพิ่นอยู่บ่
ก็บ่ปึกเก็บไว้คนเดียว
โอ้โตบ่หมายถึงเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนี่แหละมื้อหน้ามื้อในถ้าว่าเพิ่นเป็นแบบนี้ก็บ่ได้แบบว่า take care ตลอดเวลาจั่งซี้นะ เจ้าสิ สบายดีสบายดีสาวบุญเปียงสาวลาวสบายดี FC เบิร์ดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุญเปียงสาวลาวอีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญเปียงก็ได้พา FC เบิร์ดทุกคนมาหาน้องแอนนาคือเก่าทุกคนเลยหลังจากที่ว่าสาวบุญเปียงเองก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นนี่หลายมื้อแล้วเนาะทุกคนตั้งแต่มื้อที่เพิ่นบอกว่าคิดหลายเรื่องหนุ่มไทยเนาะ อันนี้ก็ใกล้สีฮอดออกพรรษาแล้วกะบ่เห็นเพิ่นทักมาเนาะทุกคน และมื้อนี้สาวเบียงก็สิมาอัปเดตต่อเรื่องราวในเมื่อก่อนเลยเนาะว่าอ้ายเพิ่นได้ทักมาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะกะอ้ายอุดมเพิ่นหั้นแหละเนาะทุกคนเพิ่นได้ติดต่อหาน้องแอนนาแล้วหรือยังเรื่องราวของน้องเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะทางสาวเปียงเองก็สิได้ไปถามพร้อมๆกันกับ FC เบิดทุกคนเลย <laughs> มื้อนี้สาวเปียงก็บ่ได้พาไปหาสาวโสดเนาะทุกคนเด้จักสิว่าจั่งใดอากาศมันอยากค่อนข้างว่าร้อนๆแน่แดดๆแน่เนาะช่วงนี้ก็เป็น คือเอาง่ายๆสาวเปียงไปตลอดเนาะทุกคนบ่ค่อยมักกินน้ำกินในและที่นี่สาวเปียงสิมักวินหัวเนาะมักวินหัวก็เลยมื้อนี้ก็ถือว่าพักผ่อนก่อน เพราะว่าไปติดต่อเนาะเนื่องแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่าพักผ่อนก่อน มาหาน้องแอนนาเพิ่นแล้วก็สิได้พักผ่อนก่อนบัดนี้ทุกคนเลยโดยเป็นจั่งใดก็เข้าไปโอบไปลมกับน้องแอนนากันก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงได้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไป โดย <laughs> สวัสดีหน่อยนะ
สบายดี
โดย แต่มื้อนี้คืองามแท้เนาะทุกคน แต่งตัวเป็นตาแพงกันเลยมื้อนี้ใส่สินด้วย สิไปใส่น้องละ
บ่ได้ไปไส
อ๋ออยู่เฮือนซื่อๆเนาะ
โดย
เมื่อวานนี้คือเห็นเจ้าปุ๊ไปออกคลิปอยู่ปุ๊
วานไป ติ่มพี่น้อง
เอาเป็นพี่น้องกันบ่
โดย
เอาไปเฮือนดีเนาะ
โดย
ไปส่งสการทุกคนเลย เมื่อวานนี้บ่เพิ่นส่งสการ
โดย
เจ้าก็ไปฮอด ถิ่มปราสาทข้างแน่บ่
โดย
โอ้ เป็นแนวใดแบบพี่น้องทั้งแม่บ่หรือว่าจังใด
เป็นญาติกันกับมันว่า ป้านี่แหละเพิ่นเอาลูกป้าเอากับเพิ่นใช่ไหม
อืมอืมอืม <coughs> หากนไปเมื่อวานนี้
เมื่อวานซื้อนี่ก็ไป
โอ้
สองมื้อ
เฮ็ดได้ไปไกลแน่นอนอ่ะ
ก็ไกลย่างไป
อืมไปกับไผ
ไปกับไอ้น้องนี่แหละ
ไปกับน้องม่อมบ่
บ่ไปกับป้า
อืม คือเฮือนเจ้านี่มีเจ้าไปเนาะเป็นตัวแทนเฮือนเนาะ
โดย โดย
ไปกับป้าเพิ่นทุกคนเลย แล้วเป็นนั่นแหละน้องละคือได้ย้ายมาอยู่เฮือนลุมแล้ว
บ่อยากขึ้นไปแล้ว
อืม
บ่อยากได้ยินเสียง เว้าบ่อยากได้ยินเสียงจ่มอยู่คนเดียวไคแน่
<laughs> เพิ่นให้บ่แม่ให้บ่
แม่ก็บ่ได้ให้แล้ว
เอื้อยให้
บ่อยากได้ยินเสียงจ่มเขาเถียงกับผัวเขา
โอ้แทนที่สิอยู่หามหน่อยนะ มาได้ยินเสียงเขาให้กันกับ ผัวเมียเขาให้กันแบบปุ๊บบ่
บ่อยากได้ยินเสียงจ่มอยากอยู่แบบเงียบหู
เอออยากอยู่แบบเงียบๆสงบจิตสงบใจ
โดย
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เจ้าดอกแต่ว่าเพิ่นจม
บ่ได้ให้ โดย
เพิ่นจมในเฮือนในซ่านอะไรเนาะ
โดย
แต่บัดนี้น้องลงมาอยู่กับไผอยู่เฮือนอยู่ลุม
เอื้อยอยู่กับเอื้อยแน่แหละ
อ๋อเอื้อยไปใส่ซะน้องละ
ไปบ้านใหม่
อืม เพิ่นบ่ได้ออกหน้าบ่
บ่ได้ออก
โดย <laughs> คือบ่ได้ไปหาหยังขายแล้ว
ก็บ่ได้ไปแล้ว
อืมอืมอืมอยู่เฮือนหลังนี้นี่เจ้านอนกับเอื้อยสองคนบ่
บางเทื่อก็คืนกับแม่มานอนนำกัน
อืม เอาบัดผัวเอื้อยไปใช้ผัวเอื้อยนะ
มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดงาน
กลางคืนเพิ่นก็บ่ได้มา
เพิ่นก็มาอยู่แต่เพิ่นหากไปมื้อนี้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้
หมายถึงอ้ายพี่อ้ายบ่
โดย
ส่วนเอื้อยน่ะไปบ้านพี่ซื่อๆโอ้โดย
โดย
ย้ายลงมาได้จักมื้อแล้ว
ก็ได้มื้อแล้ว
<laughs> หลายคนก็แปลกใจว่าสาวบุญเปียงปกติสิเห็น ถ่ายคลิปน้องแอนนาคุมื้อว่าเนาะ ก็บ่เห็นสาวบุญเปียงถ่ายคลิปน้องเพิ่นนี่หลายมื้อทุกคนเลย เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้อยู่วังเก่าเนาะย้ายลงมาอยู่วังใหม่
โดย
อยู่พี่เป็นจั่งใดมีหมู่มีคู่อยู่บ่
ก็บ่มี
เงียบสงัดใช่เนาะ
โดย
กลางเว้นนี่ได้จะลงมานอนอยู่โฮมต้นขามนี่บ่
บ่นอนอยู่ในเรือน
นอนในเฮือนพุ
โดย
มันบ่ฮ้อนบ่น้องอะ
เปิดพัดลมเอา
เฮือนเพิ่นเป็นหลังกะสีช่วงสิฮ้อนเนาะทุกคน โอ้ <coughs> มีบ่งได้นี่เนาะ โฮมต้นขามนี่เนาะ บ่ได้หอยตัวหยับอยู่ <laughs> หากเย็นแท้ๆเนาะมันอยู่ใกล้ใกล้หนองน้ำแล้วก็มีอัน โฮมมันหยังก็ ต้นมะขามเนาะมันเย็นแต่บ่กล้านอนผู้เดียวเนาะ
โดย โดย
แถวเฮือนแถวนี้เขาก็นอนอยู่บ่ คนนี่นะ
บ่ ก็นอนอยู่
จากปกติเพิ่นสิอยู่เงียบๆอยู่แบบหลายๆคน <laughs> มาบัดนี้อยู่คนเดียวบัดนี้เป็นจั่งใดความรู้สึก
อยู่คนเดียวก็อยู่กับโทรศัพท์นั่นแหละ
บ่เหงาเนาะ
โดย
อ๋อ เป็นได้อ้ายเพิ่นอ้ายอุดมเพิ่นโทรมาหาเจ้าแหละ
เพิ่นโทรหาแต่โทรหามื้อเดียวเพิ่นก็บ่โทรมาเลย
ตั้งแต่อัดคลิปมื้อที่เจ้าขึ้นมาใส่บาตรน่ะแหละ หลังจากนั้นเพิ่นโทรมาหาบ่
โทรมาหาตอนอยู่กับแม่สองคน
อืม โทรมาหาจักเทื่อก็
เทื่อเดียว
เว้าโดนบ่
ก็บ่โดนปานใด
เพิ่นบอกน้องหลาอยู่บ่ว่าเป็นหยังคือ ติดต่อมาแบบ เป็นช่วงเป็นช่วง
บ่ได้บอก
เจ้าบ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้ถาม
เจ้าบ่อยากรู้บ่น้องแอนนะ
อยากรู้ก็บ่กล้าถามเพิ่น
เพราะว่าเอื้อยแล้วก็ FC นี่ก็อยากรู้คือกันว่า อ้ายเพิ่นเป็นจั่งใดนะ <coughs> แบบว่าติดต่อมาก็คือแบบ สองสามมื้อเทื่อนึงสองสามมื้อเทื่อนึงเนาะน้องแอนนะ
โดย
ได้ร่วมกันเรื่องหยังซะกับแม่นะ
ก็ลมกันแบบธรรมดานี่แหละ
ร่วมกันเรื่องปกตินี้
โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่ว่าได้คุยกับอ้ายอุดมเพิ่นแล้ว
ก็ดีใจอยู่
ดีใจ
โดย
ดีใจที่เพิ่นติดต่อมานะ
โดย
บ่ได้คิดหลายแล้วบ่หรือว่าแบบใดตอนนี้
ก็บ่ได้คิดแล้ว
เพิ่นโทรมานี่ เพิ่นได้เว้าหยังตื่มบ่เกี่ยวกับเรื่องสิมาออกพรรษานี่
เพิ่นยังบ่ได้เว้า
แต่ว่าดีใจที่ว่าเพิ่นได้ติดต่อมาหาเนาะ
โดย
สองสามมื้อเทื่อหนึ่งก็โอเคแม่นบ่
โดย
ดีกว่าบ่ติดต่อมาเลยเนาะ
โดย
รอลุ้นเนาะน้องแอนนาใกล้แล้วเด้นี่ ใกล้แล้วน้องแอนนาใกล้ออกพรรษาแล้วเนาะ
โดย
เติม ถ้าว่าน้องแอนนาเอาผัวแล้วนี่โอ้ FC ก็คือสิคิดฮอดอยู่แล้วเนาะพู้นแหละ ไปหลินไปเที่ยวนำเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ
โดย
คันได้สามีอะไรเนาะ
โดย
<coughs> กะสิคิดฮอดบ้านฮอดเมืองอยู่บ่น้องแอนนา
คิดฮอดก็มาเยี่ยมเอา
ไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่ บ่คือบ้านเฮาเลยเนาะ
โดย
ต้องอดออมเอากันนั่นแหละเนาะถ้าว่ามีหยังกะ สิมาคู่มือคู่มือบ่ได้เลยน้องแอนนา <laughs> ไปไปมามาเนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นโอเคอยู่บ่คันเจ้าไปไปมามา
ถ้าก็ว่าเมื่อกี้เพิ่นก็เว้าอยู่
อืม
ไปก็อยากมาเที่ยวเบิ่งมาเยี่ยมแม่ก็เที่ยวมา มามื้อมาเที่ยวไปเที่ยวมาแบบมามื้อมาซี้นะ
อืม เที่ยวไปเที่ยวมาได้อยู่เนาะเพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะ
โดย
ก็คือมาหาครอบครัวได้เนาะบ่มีการกีดกั้น
โดย โดย
มีแต่ว่าปัจจุบันนี้ติดต่อกับอ้ายเพิ่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดย
ยอมน้องแอนนาเพิ่นใจแข็งแรงเนาะทุกคนแล้วก็นับถือใน จิตใจของเพิ่นเนาะทุกคน ถึงว่าตัวเองสิทุกข์ใจส่ำใดแต่บ่เคยแบบว่าสิถามเพิ่นไปเลยเนาะ
โดย
ถามว่าอยู่นำกันแล้วมีหยังบ่เข้าใจมีหยังแบบ หนักใจน้องแอนนาก็สิกล้าปรึกษาเพิ่นอยู่บ่
ก็บ่ปึกเก็บไว้คนเดียว
โอ้โต บ่หมายถึงเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนี่เด้
โดย
โอ้บ่กล้าเว้าอีก
โดย
ป้าด <laughs> สมมุติเพิ่นไปค่ำมามืด บางทีบ่มาเลยจังซี้อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อจังมาเฮือน น้องแอนนาสิบ่ถามบ่
บ่ถาม
โอ้ <laughs> พี่ถึกแท้น้องแอนนา อยากฮู้แต่บ่ถาม
โดย
อ้าวเฮ็ดได้บัดนี้ให้เพิ่นบอกเอง
โดย
คันคือความหมายนี่คันตัวใดเพิ่นบอกเลย ก็โอเค
โดย
คันตัวใดเพิ่นบ่บอกเก็บไว้ในใจจังซี้
โดย
ไหวบ่
ก็ไว้
ย้านแบบเก็บไว้หลายย้านบ่ได้ระบายย้าน ไปฮ้องไห้ผู้เดียวหั้นแหละเนาะ <laughs> มันเป็นจั่งใดแบบเราเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วยังบ่กล้าปรึกษาหารือกันมันเป็นจั่งใดความรู้สึก
บ่กล้าเว้ากับเพิ่น
ย้านเพิ่นร้ายสิหรือจั่งใด
บ่ว่าบ่ได้ย้านเพิ่นร้ายดอกแต่เราบ่กล้าเว้ากับเพิ่น
อาย
โดย
เขินๆในอายสิ
โดย
อ๋อคือกันบ่กับแม่
โดย
ความรู้สึกคือกันกับแม่เวลาที่สิปรึกษาเพิ่นบ่
โดย
ว่าคือนี่ก็สิคือบ่น้อยนะ แม่นี่เจ้าย้านเพิ่นอุกใจอย่าว่าจั่งซั้นจั่ง เวลามีหยังนี่บ่ค่อยปรึกษาหารือเพิ่น
เก็บไว้คนเดียวดีกว่า
อืม
บอกไปไผก็บ่รู้นำ
เวลาเราทุกข์ใจจั่งซี้นะน้องไอ้นะ <coughs> เฮาหาวิธีออกอย่างไรน้องไอ้นะ
ก็ค่อยลืมไปเอง
บ่มีแบบวิธีแก้ไขหยังมีแต่ว่าให้เวลามันเยียวยา
โดย
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเนาะน้องไอนานี่ถึงขนาดว่าสิได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเพิ่นก็สิบ่ถามเพิ่นว่า ไปค่ำมามืด ไปอาทิตย์สองอาทิตย์จังมาเทื่อนึงก็บ่ถามอีก <laughs> มันสิเป็นไปได้บ่เนาะทุกคน <laughs> ตอนที่ท่านได้เป็นผัวเป็นเมียกันนี่ก็อีกแบบหนึ่งได้บัดเป็นผัวเป็นเมียกันนี่อีกแบบหนึ่งอีกได้ อัน หลายมื้อหลายวันอยู่บ่
บ่ได้หลาย
ฮู้อยู่บ่ว่า ยังไวหรือยังดนจังออกพรรษา
บ่รู้
<laughs> น้อยนะบ่ได้แบบคล้องค่อยปานใดซะเนาะ แม่นบ่
โดย
รอลุ้นนำกันเนาะทุกคนเลยเพราะว่าน้องแอนนาเพิ่นก็ยังบ่ ได้กะเกียมหยังเลยเนาะ ถ้าว่ามีการสู่ขออิหยังกันจบเจือตามที่ว่าได้เว้ากันไว้ก็ อาจสิบ่ได้ไปปุ๊บปุ๊บปับปับแม่นบ่
โดย
เพราะว่า เจ้าเฮ็ดต้องเฮ็ดบัตรบ่
โดย
สมมุติอ้ายเพิ่นมาขอเรียบร้อยแล้วเจ้าต้องใช้เวลาเฮ็ดบัตรอีกเลยเนาะ
โดย
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ให้เพิ่นอยู่นำบ่หรือว่าให้เพิ่นเมือก่อน
เพิ่นอยากเมือก่อนก็ให้เพิ่นเมือก่อน
แล้วเจ้าเฮ็ดบัตรเรียบร้อยแล้วสิไปตามหลัง
โดย
ไปเองบ่หรือว่าให้เพิ่นกลับมารับเอง
บางเทื่อเพิ่นอยากมาเอาก็ให้เพิ่นมา
อ้ายอุดมเพิ่นก็มีรถส่วนตัวเพิ่นบ่ล่ะนี่นะ
ก็บ่รู้
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
โดย
เอาเพิ่นเว้าสิมา บ่ฮู้ว่าสิมา แต่งหรือว่ามาขอเนาะ
โดย
แต่ว่ายังสิมาเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่ออกพรรษายังสิมาเพิ่นว่า แต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นนี่สิมาแบบใดเนาะ
โดย
ให้ยูทูบเบอร์ไปรับบ่หรือว่า มาเองยังบ่ทันฮู้คักเด้อตัวนี้ทุกคน เรื่องรายละเอียดนี่เจ้าฮู้แบบใด รถรางพาหนะเพิ่นบ่เคยเว้าให้ฟังบ่
บ่ได้เว้า
ว่ามีรถเป็นของเจ้าของจังซั่นจังซี่เนาะ นอกจากอ้ายเพิ่นแล้วนี่ตอนนี้น้องไอนาคุยกับไผแน่
บ่ได้คุยกับไผ
โอ้ โดดโดดเดียวๆเลย
โดย
<laughs> หมู่คู่อ้ายเอ้ยน้องอ้ายฮงอ้ายฮักจังซี่ก็บ่มี
บ่มี
อ๋อ ผู้ก่อนๆตะกี้หั้นเองที่ว่าเพิ่นนั่นฝากเงินให้เพิ่นหายไปแล้ว
บ่ได้ติดต่อไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่ติดต่อมา
เป็นอะไรเจ้าคือบ่ทักไปลิ้นนำเพิ่นแหน่
ก็เลยบ่ได้ทักไปหาเพิ่น
อย่าว่าบ่กล้าอีก
โดย
โดย เป็นอะไรคือว่าบ่สบายดีขึ้นแล้ว
ก็ยังอยู่
เป็นได้จักมื้อแล้วค่ะ
หากก็เป็น มื้อเช้านี่แหละ
เอ้า ไปถิ่ม ไปส่งสการกะครอบอยู่บ่ไปกะต้มน้ำขี้หมอกขี้หมิ่นอยู่บ่
ต้มอยู่แบบ บ้านเขามันสิไกลกว่าผีภาษาบ้านเรา
อืม
บ่เคยย่างไกลทั้งแดดอีกมื้อวานนี้
อืม
แดดก็พอแดดแดดจนว่าสิเป็นวิน
อืม คันหอกคันห่มเลยจ้ะ
คันจ้องบ่ได้เอาไป
อืม แต่ว่าน้ำขี้หมิ่นนี่ตบข้างในล้างมือล้างหยังข้างในเนาะ
โดย
ยันว่าเพิ่นทวงเพิ่นถามเนาะทุกคน ก็ว่าบ่สร้างแนวตาบ่เห็นเนาะ <coughs> อาจจะเกิดย้อนแบบตากแดดลายเกินไปเนาะ
โดย
กินยงกินยาแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
มันเป็นอย่างไรปวดหัวซื่อๆนี้
ทั้งปวดหัวทั้งไข้แหน่หั้นแหละ
คิงฮ้อนแบบไข่แบบวินหัววินหยังสิ
โดย
เออ จังเป็นแท้เนาะทุกคน ปกติก็บ่ได้เป็น
บ่ได้เป็น
ตอนที่ว่าแม่นายเพิ่นไปสัมภาษณ์เจ้ายังโอเคอยู่แม่นบ่
โดย
ยังโอเคยังสบายดีอยู่เนาะ <laughs> ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่อ้าววะ ตัวเองเห็นในคลิปว่าน้องไอ้นาไปโผล่อยู่พ้นวะ ไกลเลยเนาะบ้านโคกน้อย น้องไอ้นาย่างไปทางไหน
อยากไปนั่ง
ทาง
ตามทุ่งนา ลัดทุ่งนาไป
ลัดทงไห้ทงนาพี่ไปข้ามครัวพี่
โดย
โอ้ ตัว แต่บัดนี้หาเพื่อนดีนี่กายบ่วัดกายวัดไปบ่
ไกลบัดบ้านเราไปแล้วก็เห็น
กายวัดบ้านเฮาไป
โดย
กายทุ่งนาไปเข้าไปบ้านเขาเลย
โดย
เจ้าเคยไปจักเทื่อแล้วทิม ไปอันทิมผี
หาก็ไปเทื่อเดียวนี่แหละ
ครั้งแรกในชีวิตที่ว่า ไปทิมเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นผู้หญิงบ่คือผู้ชายนะ
แม่หญิง
เพิ่นเฒ่าแล้ว
ก็ยังบ่เฒ่าปานใดดอก
มื้อนี้น่ะแม่น้องไอนาไปไสก็แม่เจ้า
ไปนา
ไปนาทุกมื้อเลยบ่
โดย
ขี่รถไถไป
ย่าง
จ้ะ แม่เพิ่นดุมันเนาะทุกคนเนาะทั้งดุ ไปหาเครื่องขายคือเก่าบ่น้องไอนา
โดย
เฮือนเทิงเจ้าบ่เห็นมีไผเลยเอื้อยไปแล้วก็เพิ่นใส่กระแจไว้บ่ฮู้ว่าไปไสเบิด
เพิ่นพากันไปนา
ทางน้องหม่อมทางน้องพาหยังไปเบิดคู่คนเลย
โดย
วันนี้เจ้าก็บ่สบายแน่เนาะก็เลยพักผ่อนอยู่เฮือน
โดย
ในจิตใจเจ้านี่แบบ มักอยู่แบบสงบหลายกว่าบ่อยู่แบบเงียบๆบ่
โดย
แสดงว่าคันโคจมคู่มือตำลิตำไร เว้านู่นเว้านี่นี่อาจสิอยู่บ่ได้แน่เนาะ
โดย
โอ้ อันนี้จังพอเนาะเพิ่นจัง ในคลิปก่อนๆเนาะเพิ่นจังว่าบ่อยากไปอยู่นำแบบ ปู่ย่าเนาะ
โดย
ย่านแบบนี้บ่
โดย
<coughs> ย่านเพิ่นจมนี่หรือว่าย่านเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่น
ก็แบบได้ยินเสียงเพิ่นจมแหน่แบบอันเราจมแล้วเราก็เมื่อยจั่งซี้นะ
อืม เวลาเพิ่นจมก็โต้ตอบไปอยู่บ่
บ่เคยตอบ
เฮ็ดเงียบอยู่
โดย
แต่ว่าคิดอยู่ในหัวน่ะ
โดย
เออ เฮ็ดคือคนบ่มีหัวใจแต่ว่า ในหัวนี่คิดอยู่เนาะ
โดย
เวลาเพิ่นเว้าเฮ็ดคือคนบ่มีความรู้สึกเฮ็ดซื่อๆแม่นบ่
โดย
โอ้ ในวิธีแก้ไขของมัน วิธีแก้ไขของน้องแอนนา ก็คือตั้งแต่ตะกี้หาแบบเจ้าก็บ่ได้โทรหาเพิ่นเลยมีแต่เพิ่นโทรมาหาเจ้าก่อนนั่นน่ะ
โดย
อืม ทำอีกที่เห็นสายเพิ่นเด้งขึ้นมานี่น้องแอนนารู้สึกจั่งใด
ก็ดีใจอยู่จั่งซี้นะ
อืม บ่ได้โศกเศร้าเสียใจแล้ว
โดย
มื้อนั้นนี่บ่ได้ไปแอบไห้ติน้องแอนนา
บ่ได้ให้
เออ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเศร้าแฮงเนาะทุกคน มื้อที่ขึ้นมาแต่ใส่บาตรเนาะ
โดย
ก็สิเศร้าๆแน่ เออเวลาชวนคุยชวนหยังเพิ่นก็สิดีขึ้นแน่เนาะ
โดย
โดยช่วงนี้ก็มียูทูบเบอร์มาหาหลายคนบ่
บ่มีไผมา
เงียบเนาะ
โดย
อืมอืม เพิ่นโทรมานี่เพิ่นส่วนหลายเพิ่นเว้ากับแม่เจ้าหลายกว่าเจ้าบ่
เพิ่นก็บ่ได้คุยกับแม่คุยกันได้แค่คราวเดียวก็พากันว่างเพิ่นก็ขับรถเพิ่น
โอ้เจ้า เพิ่นเป็นคนวางเองบ่หน่อยนะ
ก็เราเป็นคนว่างเพิ่นว่าก็เพิ่นว่าแค่นี้ก่อนเราก็โดยเราก็ว่างกับเพิ่นไปซี้นะ
อืม แบบเลยอันแบบเลยวะ <laughs> แบบลมดนๆแบบข้างทรงข้างซ้ายจังซี่บ่มีเนาะเจ้า
โดย
อืม ปกติขับรถนี่เพิ่นก็ว่าคุยได้เนาะเพราะว่าเราคุยสายซื่อเนาะเพิ่นอาจจะใส่ small talk ก็สามารถคุยได้แล้ว เวลาที่คุยกันนี่ก็มีอยู่บ่แบบได้ยินเสียงแบบขับลงขับรถบูบาบบูบาบอยู่บ่
ก็ได้ยินอยู่
เออ บ่ได้วิดีโอคอลหากันบ่
บ่
เออ บ่อยากเห็นหน้าเพิ่นบ่
บางเทื่อก็เพิ่นก็เปิดอยู่เทื่อโทรไป
<laughs>
บางเทื่อเราโทรบ่โทรจากกล้องเราโทรไปแต่ก็คือธรรมดาเลยซี้นะเพิ่นก็เปิดเนาะซี้นะ
อืม ถ้าว่าความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ต่อไปนี่ เจ้าก็โอเคอยู่บ่
โดย
มื้อหน้ามื้อในถ้าว่าเพิ่นเป็นแบบนี้ก็บ่ได้แบบว่า take care ตลอดเวลาจั่งซี้นะ เจ้าสิรับได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
มื้อหน้าสิบ่คิดน้อยใจเพิ่นละว่าน้องแอนนา
ก็บ่คิด
เพราะว่าเราต้องคิดดีๆเนาะว่า เออ อันนี้ก็ซ้ำเฮาเฮียนรู้กันไปได้นี่เนาะ
โดย
เออเฮียนรู้นิสัยใจคอกัน น้องแอนนานี่ก็น่าสิรู้ว่านิสัยเพิ่นเป็นประมาณใดแล้ว เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็บ่มักโทรมาทุกมื้อทุกมื้อบ่มัก ร่วมสายกันแบบโดนๆหั้นนะ
โดย
<coughs> มื้อหน้ามื้อในความรู้สึกเป็นแบบนี้ก็มีแต่ว่าน้องแอนนาก็ต้องพยายามรับได้หั้นแหละ <laughs> เจ้าก็คิดอยู่บ่แล้วหรือคิดว่าแบบได้กันแล้วเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงแบบดูแล take care เราหลายขึ้นกว่าเก่า
ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิดูแลเราจั่งใดหรือบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานซี้นะ
ไปอยู่นี่ก็จักสิแบบใดแล้วเนาะ
โดย
โดย ก็รู้จักสิว่าจั่งใดเนาะทุกคนอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่เนาะเฮาบัดบ่ได้มีเวียกมีงานแบบเป็นประจำเนาะน้องแอนนา
โดย
ขายเครื่องจั่งซี้ก็ซุมื้อนี้บ่ได้ขายแล้วบ่
บ่ได้ขายแล้ว
มันเป็นจั่งใด
มันบ่มีของขาย
หน่อไม้หน่อตอกเบิดยามแล้วบ่
เบิดยามก็บ่ได้ไปหามัน
รถที่ว่าตกน้ำบ่แม่นตกน้ำเนาะตายเนาะ
โดย
เพิ่นแปลงเพิ่นหยังเรียบร้อยแล้วบ่
จักบ่รู้บ่ได้บ่รู้นำเพิ่นจักเพิ่นไปแปลงบ่ไปแปลงบ่รู้
อยู่เรือนเทิงพุ
โดย
เป็นรถของพ่อแม่นี่บ่หรือว่าจั่งใด
รถอ้าย
อ่ะโอเคทุกคนเลยมื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
พักผ่อนแม่นบ่
โดย
เพิ่นก็ร่างกายก็บ่ค่อยสบายแหน่ทุกคนเลยสิแหละเนาะบ่ได้มาหาเพิ่นโดนก็มีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่ว่ามาอัปเดตให้ FC ฟังเนาะน้องแอนนาปกติก็มักเว้าน้อยจั่งซี้บ่นาหรือว่าจั่งใดบ่มักเว้าหลายบ่
โดย
อยู่กับคนสนิทหรือว่าจั่งใดก็บ่เว้าหลายบ่
โดย
โอ้ <laughs> เป็นคนเดาใจยากได้นี่เนาะมีหยังเก็บไว้ในใจมีหยังเก็บไว้ในใจเดาใจยากเอาคนจั่งซี้นี่บัดไปไปบัดเดียว <laughs> เก็บไว้ในใจอันนี้มาเก็บไว้อันนี้มาเก็บไว้บัดไปหรือไปบัดเดียว นี่คือการนี่เพิ่นฮู้อยู่ว่าเจ้าลงมาอยู่เฮือนลุงนี่
ไผ
อ้ายน้อง
ก็ฮู้คือกันเพิ่นก็มานอนอยู่พี่บางเทื่อ
เอื้อยใหญ่ที่ว่าอยู่พุ่นน่ะได
เพิ่นไงเพิ่นก็มื้อเช้าเพิ่นก็ลงมาแวะเรือนลูกนี่แหละ
อ๋อ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เครียดบ่ได้ฮ้ายหยังเนาะ
โดย
มีแต่ว่าแบบอาจสิอึดอัดเนาะ
โดย
โดย ก็ประมาณนั้นแหละน้องแอนนาเอ้ยคันจะมีครอบมีครัวกะมันจะมีลูกอีกก็ประมาณนั้น <laughs> ก็สิยั่วๆยั่วๆอยู่แหละ <laughs> เตรียมใจไว้ละบ่ บางทีมีลูกมีเต้ามีผัวมีหยังเลยบ่ได้อยู่เงียบๆเลยมันต้องแซวๆได้
ก็ยังบ่พาวเอา
บ่พาเอาลูกนะ
โดย
เพราะว่า เนาะมีผัวแล้วบางทีมีมันต้องมีเนาะ
โดย
ผิดกันอิหยังกัน ต้องมีต้องจมต้องหยังโอ้เว้า มีได้ บางคนตอนเป็นสาวอาจสิบ่มักเว้ามักจาคือน้องแอนนาเนาะ
โดย
พอเอาผัวไปนี่เว้าเก่งเก่งเด้ <laughs> รอลุ้นรอเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ น้องแอนนาบ่ฟ้าวเอาเพิ่นว่าลูกเอาแต่ผัวก่อน <laughs> กะว่าสิด้นบ่จังสิเอาลูก
ก็ประมาณจักเดือนหนึ่งไปก่อน
เบิ่งกันก่อนเนาะ
โดย
โดย โอเคทุกคนเอ้ยก็ถือว่าโอ้ลมกับน้องเพิ่นนี่ก็โดนพอสมควรแล้วเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้มีแต่ว่าสิได้ขอตัวโจไว้ก่อนมื้อหน้ามื้อในก็จังมาหาน้องเพิ่นใหม่เด้อโดยสบายดีน้องแอนนา
สบายดี